นี่ก็เขาเรียกว่า สนามหลวง อันนี้คือลานบริเวณลานจอดเราไปดูภาพกว้างก่อน ก็ที่จอดรถก็จะกว้างขวางแต่ก็ไม่มีที่บังแดดนะฮะต้องทำใจ ส่วนนี่ครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาตรงนี้จะเป็น พื้นที่ทำ วันพืชมงคลที่มีพระโคเสี่ยงทาย นี่คือบริเวณที่ทำพิธีรับพระราชพิธีเมื่อที่ผ่านมา ก็จะสังเกตเห็นว่า ยังมี อุปกรณ์จัดงานต่างๆยังคงอยู่ ก็เป็นประเพณีของคนไทยนะครับ ซึ่งทำกันมาแต่ช้านาน ที่เห็นใกล้ๆนั่นก็วัดพระแก้ว สวยงาม อันนี้มาใกล้ๆมาดูใกล้ๆกันว่า ก็หญ้าก็จะเขียว พอดีไม่ได้มาตอนที่เขาทำพระราชพิธีนะฮะก็อาจจะคนเยอะมาก เห็นโล่งๆแบบนี้พอมันพระราชพิธีก็ดูแน่นเลย ก็ส่วนใหญ่มีความเชื่อว่า มาเอาเมล็ดข้าวที่ในงานพระราชพิธีที่หว่านไปเป็นขวัญถุง ก็ทำเป็นสิริมงคลกับชีวิต ใครทำมาค้าขายก็จะมีความเชื่อว่า เจริญรุ่งเรืองเป็นของมงคล เพราะ เป็นพิธีกรรมใน สมัยก่อนที่ทำกันมาแบบตั้งแต่เกิดประเทศไทยก็ได้มั้ง ผมไม่มั่นใจเรื่องเวลานะ แต่รู้ว่าทำกันมาช้านาน ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากมาดูสักครั้งหนึ่งตอนที่เขาทำพระราชพิธี อันนี้ เมื่อก่อนสนามหลวงมีความเชื่อว่า
ตัวต้นเก่าอยู่
มี ผีมะขามสิงอยู่ ซึ่งเมื่อก่อนจริงๆแล้ว
เนี่ยปลูกใหม่ทำใหม่
ดึ
ใช่เมื่อก่อนไม่มีไม่ใช่ต้นมะขาม
กๆตรงนี้จะมีคนชอบมายืนทำอะไรไม่รู้ดึกๆเขาเลยเรียกว่าผีมะขาม แต่เดี๋ยวนี้ก็คงไม่มีแล้ว เพราะทางการได้ปราบไปหมดแล้ว ผีมะขาม จะยืนถุงกระดาษถือถุงผ้าถุงกระดาษกันตรงนี้ เขาเลยเรียกว่าผีมะขามนะครับ ก็เป็นจุดมืดๆของสนามหลวงอีกที่หนึ่ง
แบบนี้มันสวย
สถานที่เราจะมาวันนี้เป็น ภารกิจหลัก ก็คือ มาไหว้ศาลหลักเมือง